และสำหรับละครเย็นวันนี้นะคะ โอ้โห
ค่ะ
สาวใช้ดิลิเวอรี่ค่ะ ถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะพี่ดาว
อืม
ช่วงนี้นะคะ ตัวร้ายก็ทยอยรับผลกรรมที่ทำไว้
อ่า
แล้วจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะสำหรับสองแม่ลูกคู่นี้ค่ะ พี่สุ่ย พรนภาและไอซ์ ณธษานะคะ ที่จะถูกจับโป๊ะในความเลวต่างๆ โดนพี่ทัช ณ ตะกั่วทุ่งดัดหลังทำแผนซ้อนแผนค่ะคุณผู้ชม พร้อมร่วมมือกับเมฆจุติและแพรว เฌอมาวีร์ งานนี้บอกเลยว่าสองแม่ลูกต้องมีอึ้งแน่นอน ทุกคนรู้ทันแผนร้ายกันหมดแล้วค่ะ คราวนี้จะหาการแก้ตัวยังไง ซึ่งฉากนี้เป็นซีนดราม่านะคะ คือจริงๆเนี่ยเป็นซีนดราม่า แต่เบื้องหลังนั้นมีความฮาเกิดขึ้นนิดๆ เพราะว่าพี่สุ่ยกับไอซ์เนี่ยจะต้องมีจังหวะที่ลุกขึ้นยืนแบบตกใจพร้อมกัน
อ่า
ทีนี้ก็เป็นความยากค่ะคุณผู้ชม ว่าจะนัดคิวให้พร้อมกันได้ยังไง ก็คือทั้งสองคนลุกนั่งกันหลายรอบกันเลยทีเดียวค่ะ
โถ
มันต้องได้ลุ้นแบบลุ้นแบบว่าลุ้นสติแตกมากลุ้นลุกนั่งลุกนั่งกันอยู่อย่างนั้นนะคะ
ใช่ <laughs> สควอตไปที
อาการมันเป็นไงฮะอาการเป็นไง
ใช่ เราก็จะมีความร้อนฤทธิชัยนะคะร้อนรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอุ๊ยจะได้หรือไม่ได้
เออ
เออแต่มันก็มีคำๆฮ่าๆบอกว่าเพราะเราลุกกันผิดจังหวะตลอด <laughs> ตลกดี
เป็นการออกกำลังกายเหรอคะ
ใช่ค่ะสองคนแม่ลูกพร้อมกันด้วยไม่ต้องนับเลย
ใจสควอช
ไม่ต้องนับเลย
ความเป็นแม่ลูก
ถูกต้องเจอกันทุกวันพูดถึงการแสดงเราไม่ต้องเตรียมกันเดี๋ยวแล้วเพราะว่าเรามองตาก็รู้ใจคือแบบคือมันเล่นกันทุกวันเจอกันทุกวันเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามันรู้จังหวะกันซึ่งดีมากเลยอะค่ะ
ยังไงรอชมเลยค่ะ บทสรุปของสองแม่ลูกจะเป็นยังไงนะคะ เย็นนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ สาวใช้ Delivery เวลา 18:45 น.ค่ะ